เพลงนี้ไว้ตรงที่เล็กๆในใจ เก็บไปนานนานอยากจางลบเลือนไป เมื่อเธอเหงา ไม่เหมือนใคร ก็รู้ว่าเธอนั้นยังมีใจ อยู่ตรงนั้นเสมอตรงที่เล็กๆในใจ ความห่างไกลไม่มีความหมายใดๆแค่เอามือคว้าแค่ตบ ตาแค่ได้ยินไหมนี่คือ
พี่ถามว่าฝากไว้กับดวงดาวเหรอ
ฝากมา
เราเลยบอกฝากมา โตพยักหน้าด้วยจำชื่อเพลงตัวเอง
ฝากมาก ไว้ฝึกร้อง
ไม่ร้องไม่เอา ค่ะ สวัสดีค่ะคุณโตเป็นยังไงบ้างคะวันนี้กับ
ครับสวัสดีครับ
ผลงานใหม่มาออกครอบครัวบันเทิง
วันนี้มาตั้งแต่ตี 4ครับวันนี้ ไม่ได้ออกเล่นคอนเสิร์ตไม่ได้ออกเพลงใหม่มา 2-3 ปีครับก็เลยกลับมาคราวนี้รู้สึกว่าตื่นเต้นรู้สึกเหมือนศิลปินหน้าใหม่ก็เลยมาซ้อมตั้งแต่ยังไม่ตี
ค่ะ
4เลยครับมา sound check มาเตรียมตัวรู้สึกว่าสนุกมากแล้วก็ มีความสุขมากๆกับเพลงนี้แล้วก็ขอบคุณมาก
เธอยังอยู่ตรงนี้ อยู่ในหัวใจของฉัน
ยังคงเป็นทุกๆสิ่ง
ไหนบอกร้องไม่ได้ความรักที่งดงามทุกครั้ง
ยังคงเป็นทุกๆอย่าง
แม้เรา
วันนี้ในรายการก็รู้สึกสนุกมากๆเหมือนกันครับก็ มีแขกรับเชิญพิเศษที่ร้องเพลงได้อย่างแบบน่าจะโดนใจท่านผู้ชมหลายๆคนมากนะครับถึงแม้จะ
ใครเหรอคะฝากมากับดวงดาว
ครับแม้จะหาคีย์ไม่ค่อยเจอสักนิดนึงก็ไม่เป็นไรครับถือว่าแบบจริงใจมาก action ได้ท่าได้ถือว่าโอเคครับคีย์ไม่ตรงไม่เป็นไร
เสียงตื่นเต้นไหม
เหนื่อยค่ะหอบเหนื่อย
อ๋อเสียงหอบพอเราคนนอกเราย่อมจะไม่รู้ ว่าเวลาเหนื่อยกับเวลาเขา
ใช่ไหมคะใช่ไหมคะไหนบอกว่าตื่นเต้นคะ
ตื่นเต้นมัน
ไม่ตื่นเต้นเลยครับ
ใช่ไหมมันหอบไง
แต่ดูตาแดงๆนะคะ
ไม่ ครับผมก็
เป็นห่วงกันอ่ะ
นานนานทีจะตื่นตอนตี 3ครับ
เฮ้ยถ้าร้องเข้าคีย์เราก็ไม่ใช่ผู้ประกาศ
เราก็เป็นนักร้อง
เราเป็นผู้ อ่านข่าว
แล้วพ่อให้ด้วยฝากหน่อยที
อ่ะพี่โอ๊ต น้อง เพลงรักละกัน
ฉันว่าเขามีกันทุกคนนะ
รูปนี้ขอเลยรูปนี้ใช่เลย
นะ ถ่ายกันตามสบายตามกันสบาย ถ่ายกันตามสบายเนาะ ที่ไปทานข้าวแล้ว
ครับ
ได้แต่ จะกอดเขาทำไมเขินล่ะ
เดี๋ยวขอผู้จัดการส่วนตัวไปตกครับ
ได้เลยครับ กดไงครับ TU
วันนี้ดูตาแดงๆนะคะ
ก็ปกติไม่ค่อยตื่นเช้าครับ <laughs> ปกติครับ
ฝากผลงานหน่อยค่ะ
ครับก็อยากจะขอฝากเพลงฝากมากับดวงดาวไว้ด้วยนะครับขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ตลอดนะครับตอนนี้เข้าไปดูเพลงฝากมากับดวงดาวได้แล้วใน YouTube นะครับของ BC Tero Music แล้วก็ติดตามได้ใน facebook.com/ โตศักดิ์สิทธิ์นะครับ TORSAKSIT นะครับหรือว่าเข้าไปดู Instagram ไปดูของไบร์ทก่อนก็ได้แล้วก็ลิงก์มาของผมก็ได้นะครับเพราะว่ามันก็ลิงก์กันหมดอยู่แล้วนะครับฉะนั้นเนี่ย นั่นแหละครับก็ดาวน์โหลดได้แล้วนะครับแล้วก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ตลอดครับก็กลับมาคราวนี้แล้วมีอะไรตื่นเต้นไปหมดมีอะไรที่ เป็นอัลบั้มเต็มๆแล้วก็ผมมีความสุขมากกับอัลบั้มนี้ครับแล้วก็รับรองว่า สนุกสนานแล้วก็เพราะทุกเพลงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะทุกเพลงเพราะมากๆเพราะกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ
ฟังแล้วใช่ไหมครับ ดีมากไป20 บาท นะครับ
<laughs> มา20
<laughs> ขอฝากอัลบั้มนี้ด้วยแล้วเดี๋ยวเราเจอกันนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
อยู่ตรงนี้ อยู่ในหัวใจของฉันยังคงเป็น เธอยังเป็นความรักที่ยังงดงามช่วยหน่อย และแม้เราอยู่ไกลลับฟ้า แต่ความ